ไปหาน้อง
คือคือน้องก็ขออนุญาตนำเนาะน้องยิ่งลักษณ์
หลัก
อย่าแม่นยิ่งลักษณ์ น้อง ฮะ โอ้ป๋าป๋า พี่ไม้ป๋า นี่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  เศรษฐีแล้ว
เราแก้บ่นี่นะจ๊ะนะจ๊ะ
อ่าเพิ่นเอามันมาขาย
มาขาย
แม่น
อ๋อ
รถใหญ่ไปได้บ่ไอ้ อ๋อ
ได้เนาะช่วงคุณนะพวกเขาน้ำขึ้นน้ำขึ้นบ่
โอ
ไม่ใช่
้ จีนขาวพี่น้องเนาะ ขาวงามขนาด จอดนี้ไว้ เอาแสน วันนี้เราจะรวย วันนี้เราจะรวย
มันยังไง
กินข้าว
เจ้าอยากเมื่อบ่
แล้วมาไว้เบอร์
อืม อ๋อ
เออ
เอาปลาห้อยเอาปลาไปเข้ามาในก่อน ใน
ไปไหนก่อนนะ
นะจะงอ
แม่น สวัสดีครับพี่ไม้ <laughs> ครับ เอาพี่น้องเนาะอ่ามื้อนี้ อ่าติดตามทางพระอาจารย์หรือทางพระครูอ่าเด่นดวง อ่ามาทาง ท่าแขกพี่น้องเนาะอ่าตอนนี้อยู่ เมืองอ่ามหาไซ อ่าตอนนี้อยู่เมืองมหาไซ อ่าจีขึ้นไปบ้าน อ่านาฮีเนาะพี่น้องเนาะอ่าถ้าจำบ่ผิดพี่น้องเอ้ย อ่าสบายดีป้าบุญเพย
สบายดี
<laughs> อ่าสบายดี ประธาน
สบายดี หลายเด้อ
<laughs> เอออ่า
เอออ่าหิวข้าวอยู่พอดี
อ่า หิวข้าวแล้ว
ข้าว
โอ้ เออเป็นยังไงคือได้ยินข่าวว่าเจ็บท้องนั่นใครอยู่บ่
อ๋อไปแล้ว
อืม
ดีแล้วอืม
บ่
อืม
อ่ากั้นใจอยู่เห็นรถซ่าว่าใดเฮ้อว่าแม่ละบ่ว่าแวะบ่ว่า
<laughs>
<laughs> อ่า
ธรรมดาอยู่
อ่า เออ เอาเนาะพี่น้อง
มันก็มันก็ห่วยได้คันมันมาบ่ได้ดอกก็ตาย
อืมอืมมัน
ให้ไปหาไปหาน้อง
คือคือน้องก็ขออนุญาตนำเนาะน้องยิ่งลักษณ์
หลัก
อย่าแม่นยิ่งลักษณ์ น้องหญิงรักพี่น้องเนาะ โอ้ไปโรงเรียนแล้วว่าซั่น
ลืมโลดไว้นั่น
เอาพี่น้องเนาะจังใดก็ ขอกราบทักทายสบายดีเนาะกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนพี่น้องเลยบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเลยตอนนี้ ก็ บ่ฮู้ว่าอยู่บ้านอีหยังเนาะพี่น้องเนาะอ่า อ่า บ่าวต้ากลับมาที่แรกพี่น้องเลย
ยังแต่น้อยกับหลานมาไปเก็บกระป๋องมันมื้อนี้ก็น้อยไปแล้ว
อีหยังเนี่ยกาแฟกันโอ้ยกาแฟว่าแม่กัน อ้าวเนี่ย
อ่าสบายดีไหมตู้
อ้าวสบายดี
<laughs> อันนี้เป็นหมู่บ้านหยังก่อนไหมตู้ เอ่อมา
โอ้ยอยู่ในท้องอีกผู้หนึ่งติ
<laughs> โอ
อืม
้
ตัวนี้แหละเม็ดมันตายแต่ยังกินนมโมสมาเนี่ยพ่อแล้วค่อยเอามาเลี้ยงบ่แม่นลูก
<laughs> โอ้
เจ้
เออ
โอ้
ลูกละผู้เดียวผู้นั้นแล้วค่อยหัน
เออ อันนี้หลานเอามาเลี้ยง
เออหลานอันนี้ลูกน้องล่า
บ้าน
เม็ดมันตายแต่ยังเก้าเดือน
บ้านเบิ่งเบิ่งเบิ่ง บ้านแสนจะอ่านออกบ่บ้านนะบ้านนังนะ
อ่ากล้องซูมออกก็ได้
เบิ่งอ่ะโอ้ของเจ้าเห็นคักกว่านั้นพุ่นบ่
โอ้ยก็สิบ่เห็นบ่เห็นว่ากัน
เออ
รถนี่
แขวงคำม่วนเมือง
น้อยโอ้อย่าพ่อลืมแล้วว่าเก็บไว้เพิ่น
อ่า อ่ามันหยังก็
บ้านพิษ สิเอ่อใช่ไหม
พิษสิไคเนาะ
พิษ ไทย
ตายหมู่บ่เห็นเลยเอ้ยเห็นอย่าพ่อ
บ้านพิษสิไค
เมือง
เดี๋ยว
อ่าเมือง
มหามหาราช
อีกสองมื้อจังสิมา
เออเจ้า
เมืองมหาราชแขวงคำม่วน
เออสิไปหน้า
แม่นบ่
แม่น
เมืองมหาราชเนาะบ่แม่นเมืองมหาชัยเมืองมหาชัยกลายมาแล้วเนาะ
กาย
ทุกผู้ทุกคนมันยืนมันยืน
อืม
โดย
เอาพี่น้อง
เมืองยมราชเนาะ
พามา
เมืองยมราช
เอา ผัวไปเฮ็ดเวียกบ่
ผัวเลยเมื่อบ้าน
เด้
เมื่อน้ำหลานนั่นแหละส่งหลานนั่นแหละ ส่งลูกผมเป็นส่งหลาน
อืม
มันเมื่อผู้เดียวได้มันขี่รถอันนั้นเด้ฉันรถอันไฟฟ้ารถอย่าง
เออเออเออ
หากเฮาขึ้นฮอดมันยังน้อยกว่านั่นให้พ่อเฒ่ามาส่งให้พ่อมาส่ง
เออ เลี้ยงอีหยังเลี้ยงงัวมีงัวจักตัว
โอ้งัวไทยบ้านเนี่ยพ่อเต็มก็คืนมาแล้วเต็มอยู่นะนี่
งัวสามตัว
แต่ก้อยเลยงัวสามตัวเรือรถเหยียบรถคมเหยียบแล้วเข้าไปเลยนะ
โอ้
เอออะไรเข้าไปรอดเพราะว่า
อืม
อันเด้อแม่ตู้เว้าพื้นรถเหยียบหั่นน่ะใกล้น้อยนั่น นอนสละง่องอยู่
เออฮันเด้รถเหยียบแล้ว
เออ เพิ่นนอน
รถเหยียบ
นอนพักผ่อนล่ะ
รถรถยังอะไรเหยียบรถรถไทยบ่
บ่ฮู้แลตายหลายโตและ
อ่า
อ่า
ไก่กินมันยากเลยมันหากินบ่มีแนวเกลือมัน
โอ
อืม
มื้อ้นี้ก็ขน้อยไปเก็บกระโปงกระป๋องมันเด้ได้ตัวบ่เต็มนั่นล่ะ
เออ
ตัวนึงละเต็มแล้วเก็บกับลูกมันตัวนี้เลยยังจะหาเต็มบ่ทัน
เลือดน้องจริงหลัก
เก็บกระโปงกระป๋องไปเมื่อไรยามมันทิศมันเสา แกนมาวันทิศเลยจวบมันบ้าน
แถวนี่มีแต่ภูแต่ผาเนาะบ่จิตเนาะ
จวบ
โดยสบายด
ยังดีอก อันนี้กลายมาเป็นปี
อ่าแล้วก็หมู่บ้านก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะถ้าที่เห็นนะพี่น้องเด้ออ่าอยู่
ไปโรงเรียน
อ่าแขวงคำม่วนพี่น้องเนาะเมืองยมราชอ่าบ้านพิษสีไข่
รัก คือเดียวทางไทยพุทธนะยิ่งรักนั่นแหละเออ
และนั่นว่าชื่อชื่อคือเพิ่นเลยเนาะ <laughs>
เอาเอายังไงแล้วเออ
เด้อ ไปพี่น้องเนาะเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยคือจุดหมายปลายทางนี่อ่าจุดแรกสิไปฮอดไสก่อนครับพระอาจารย์
พอสิไปบ้านนากายเอ้ยบ้านนาฮี
บ้านนาฮีโอ้ไปบ้านนาฮีครับเนาะ
มีบรรยากาศเนาะ
ไปสายพี่น้องเอ้ย <laughs> ยาวไปกันเรื่อยยังอีกหัวยังอีกหลายชั่วโมงอยู่เลยนะครับบ่เคยมาจักเทื่อเขตนี่
พอดีสิไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดอั่นศาลา
โอ
แล้วไปเพราะว่าคันเฮ็ดศาลาแล้วหาเทื่อได้ไปเฮ็ดบุญอ่าถวายพระพุทธรูปก็สิไปหาเทื่อได้เป็นเจ้าภาพพระพุทธรูปให้เพิ่นว่าซี่แหม้
้ โอ เพิ่นถ้าคือทางฝั่งลาวก็เอิ้นหอแจกเนาะครับ
หอแจก
หอแจก
หอแจกวันนี้หาเทื่อเกิดว่าบ่มีเจ้าภาพพระพุทธรูปก็จังซี่หาศรัทธาญาติโยมมาอ่าเอาพระพุทธรูปมาถวายวัดเพิ่น
ครับครับ ครับครับ
เออเอาบุญ
อ่าอ่าเนาะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะปะสาบาทนี่เนาะอ่าไปอ่าเดินทางต่อพี่น้องเอ้ยอ่ายังอีกจักกิโลกว่าครับพี่ใหม่อ่าทางทางทางเราสิไปนี่
อีกไกลอยู่
อีกโอ้
อ่า
ถือว่ายังหลายลักอยู่
สิไปฮอดนี่ประมาณเจ็ดกิโลสิไปฮอดร้านกาแฟแล้วก็สิซื้อ
ซื้อขนม
ซื้อขนมก่อน
โอ
แล้วก็ขี่ไปอีกประมาณสามสิบ
้
เก้าโล
หลักนั่นแหละอ่า
อ๋อแสดงว่ามันก็จะพอๆกันกับอ่าปากเซพู้นเด้นี่ครับ
บ่ถึงมันเราขี่มันนี่เพิ่งร้อยโลเด้
โอ้
เราขี่ช้าซื่อเด้
เพราะว่าเพราะว่าปากเซนี่มันสองร้อยสามสิบสามลักเนาะครับ
แม่นอันนี้บ่ไกลเด้นี่
อ๋อ
บ่ไกล
อ่าไปอ่าปากเซตอนนั้นกับเขาวบ่จิตเพิ่นนั่นพอดีฮอดบ่ายสองบ่
อ่าแม่น
บ่ายสองนั่นก็ได้
นี่นี่หม้องนั่นนี่ของปูน
อื มนี่เพิ่นเอาขี้ดินไปเฮ็ดปูน
โอ้ต้องหนทางรถบ่นั่น
แม่น
นี่
อ๋อเนาะกล้าขึ้นอยู่ดี
ใส่โลขึ้นไปเลยนะดึมๆๆๆๆ
แม่นนี่แหละรถมันเป็นรถอันขนเมืองแร่บ่ขน
อ่าน้องหญิงรักเพิ่นอายุจักปีก็ครับพระอาจารย์
อายุหรือปสามบ่บุญปสองปสามใช่ไหม
อ๋อ
แม่นประมาณนี้
สิบปี
สิบปีอ่าได้ยินแต่ชื่อบ่ตามาบ่พ้อซ้ำ <laughs> ไปโรงเรียนก่อน
เขา หินเขาคุณภาพดีเด้
เงียบเงียบเงียบ
เห็นว่าต้นงิ้วไหมเห็นว่า
นะ
ต้นงิ้ว
โอ้
<laughs>
ไอ้ขี้อ้อมเบิดบัดนี้มีพ่อเขาตรวจบ่
อยู่ฝั่งไทยก็มีหลายบ่ครับ
มันมันเบิดเลยเด้บ่าวตา
โอ้
เขาก็ตันมันก็ตายไปนำมันสิแหมบ่มีแล้ว
ต้นงิ้วโอ้ถ้าผู้ใดได้แกนมันนี่ถือว่าสุดๆแล้วเนาะ
โอ้หายาก
แกนไม้งิ้วมันบ่ค่อยมีแล้วเด้ ขนาดอ่าน้ำหน้าผมนั่นตั้งแต่รุ่นนั้นพ่อของพ่อปลูก บัดอาตัดได้แท้ก็บ่บ่มี มันต้นงิ้วมันบ่แม่นที่ว่าต้นไม้มีแกนปานใดเนาะ
คือขามนะแก่นขามแก่น
ไม้เนื้ออ่อน แต่ถ้าแกนขามนี่สิหลายอยู่
ขี่ม้าม้าเขาก่อนเขาจัดงานแต่งอยู่นี่ตัว
อ่า แวะซื้อเครื่องแวะซื้อเครื่อง เบิดไปอยู่สองพันสี่ร้อยบาทพี่น้อง อ่า หวังว่าคือสิบ่ปิวเนาะอ่าบ่แซน อ่าตัวตัวขนมนี่
ย่าน
อยากมีพิรุธพิรุธอยู่ได้เนาะเออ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 นั่นนั่นน่ะเฮ็ดซั่นแหละเฮ็ดซั่นแหละ
ย่านอันนั้น เดี๋ยวอัน
ตักปัญญา ไป โอเค
เนาะเด็กหน่อยเอ้ย
เออแลน
เออเนาะพูดพูด
แลนปบรถป๊าดโธ่
เด็กหน่อยเลย
เออนี่เนี่ยเลย
อ่าเขาเจ้าย่าน บ่บ่คือเด็กน้อยทางเชโปนเนาะ
แล้วที่แดงคือว่ากระจกลงกันนะคุณ
อือหือ
คักแฮงแบบหาผู้ใหญ่เนาะ
หาผู้ใหญ่บ้านมันอยู่นี่นะ
โอ้นี่นี่
แก่นมันอยู่นี่เลย
เจ้าก็แล่นมาหาบอนผู้ใหญ่อยู่ อ๋อผู้หน่วยนี่ชื่อจังใดเด้นี่เนาะ เจินเทินอยู่ อืม
ต้องคิดไหมแล้วเฮาทางไหนเขาสิแลนใส่ติ โอ้มีมันอยู่โอ้มีคนอยู่
อ่าโธ่เนาะ น้ำมันคือมาแห้งทระบาดนี่
โอ้อีแท็กก็มีพอดีเฮามา
นี่
อ่า
ท่านคันนี้แล้วนี่
เขาหินไม่อย่างนี้
โอ้
เอาไปเฮ็ดอันนั้นเด้อบุญ
อ๋อกันอันนี้น่ะกันน้ำไว้
อ๋อ
โอ
กันน้ำไว้
แม่นครับบ่ให้มัน้ไหล ให้มันไหลสาลง
ว้า ถือว่าจักว่ารถไปได้อยู่จักซั่นเขาเจ้ากั้นน้ำให้มันแห้ง
ฮะ บ่ชะลอน้ำไว้ใส่นี่เด้
โอ
เออ้
โอ้บ่กล้าลงมาแล้วเนาะรถเฮา
ลงมาได้
ขึ้นได้ครับ
เออ
ขึ้นบ่รู้ว่าจะขึ้นได้บ่
มันสูงให้เนาะ
โอ้ยใส่เลขหนึ่งขึ้นมันก็ขึ้นแล้วแหละ
ดินทรายบ่ท่าน
ใช่ก็ได้
เห็น
เฮาจอดนี่ละจอดใส่
อื ม
จังแล้ว
อันนี้อันนี้เพิ่นเอิ้นเซหยังก็ครับอาจารย์
เซ่บังไฟ
เซบั้งไฟโอ้
เราแสนจอด อ่า
เบิ่งเบิ่ง
หาว่า
เนาะ
จอดรถ
ปะบ่จิตเอา
เอาเอามันมาขายอยู่สม
เอ๊บ อ่าโธ่พี่น้องเนาะ ยังบ่ได้ฮอดจุดหมายเด้อพี่น้องเนาะแต่ว่าฮอด บ้านนาฮีแล้วแต่ว่ายังบ่ได้ฮอดจุดหมายบ่อนสิเข้าไป
มันแดง
อืม อ่าเอ้บังไฟพี่น้องเนาะ อ่ะจิตอ่าจับกล้องก่อนบาดนึงหน่อยนึงพี่น้องเนาะ จอดขาส่งก่อน สิลุยน้ำเลยเนาะ
ลุยบ่ใช่ ลุยบ่บ่ตา
สิลุยบ่ฮะ
ต้องน้ำท่วมเด้
บ่เดี๋ยวสิลุยนะ โอ้มีฮอดตัวปลานี่ <laughs> ปลาอย่างเท่ทั้งนี้ <laughs> เซบั้งไฟ ปอนี่มีฮอดตัวปลานี่ ปลาขาว
มาหับออกไปในบ้านนะเด้อ
มาหับมาแน่ แมนแมน ขี่ข้ามได้บ่ เออ รถรถข้ามได้แล้วครับพระอาจารย์ เอานี่นะเพิ่นว่าขี่ข้ามได้ป่ะท่าน รถใหญ่ข้ามได้บ่ โอ้หันเพิ่นว่าควบได้เลยครับ โอ้นี่เด้มีวุฒินี่นะมีห้อยรถข้ามอยู่ได้ ลองบ่ครับ เพิ่นว่ารถขับได้อยู่ นี่แล้วนี่พระอาจารย์ นี่นี่นี่เห็นนี่นี่พอดพอดรถไปนี่ แมนแมน ไปนี่บ่ ไปนี่เลย โอ้ โอ้น้ำใสคักเลย เดี๋ยวพรเป็นตะนางอยู่นี่ ฮะ โอ้ปลาปลา พี่ไม้ปลา นี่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  ได้อยู่
ไปว่ากัน
ว้าว เฮ้ย <laughs> พี่น้องเนาะ ยอดพี่น้อง น้ำมันแห้งบ่
น้ม
แต่ว่าเพิ่นว่าข้ามอยู่เด้
ทางไหนบ่เลย
โอ้ชาวบ้านเพิ่นว่าข้ามนี่เลย ชาวบ้านเพิ่นว่าข้ามนี่เลย
เอาหมองนี้คือเลิกแท้
แล้วก็มี
แต่ว่ารถพระอาจารย์น่าจะได้แต่ว่ารถบ่แสน
บ่ได้ดอก
ฮะ
เดี๋ยว โอ้ย
ได้บ่ครับพระอาจารย์
บ่ยานหาเปียกเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปหาสภาพ
โอ้ พี่ไม้ ไป เออตั้งเขาบ่าวบุญเพย กับบ่าวคำเนาะ ย่างไปข้ามสะพานเพิ่นว่า พระอาจารย์ถอยแล้วพระอาจารย์ โอ้ ส่งเปียกเลยครับ ถอยถอยจังสิถอย เฮ้ย เฮ้ย อืม น้ำ พี่ใบลุยเลย โอ้น้ำค่อนข้างแห้งเลยพี่น้องเนาะ วันเป็นน้ำซี อ่าลงบนนี้บนนี้สิบ่แห้งปานใดมันคาบนนี้แล้วบนกลางนะเนาะ แห้งพี่น้อง เออ โอ้คอยไปพี่น้องเอ้ย อิส เด้อ อ๋อ เนี่ยเพิ่นเอารถไถข้ามมาอยู่ฮะ พระอาจารย์ เพิ่นเอารถไถข้ามมาอยู่นี่ น้ำใส เย็นแห้งพี่น้องเนาะโอ้ เดี๋ยวเห็นฮอดปลา เออ ก้อนดินนี่ขาวคักเลยพี่น้องเอ้ย ใสเลย โมเมนยกบ่เนาะบาน กด พี่น้องเนาะ โมเมนบ่จิต
ผู้ใหญ่ไปบ่ได้บ่
โมเมนยกบ่บ่จิตนี่
ยกข้อนี่
อยู่
อ๋อ
ข้างนี้บ่ต้าจะเป็นมหาเศรษฐีแล้ว
เราเซ่บ่นี่ฮะจ๊ะจ๊ะ
อ่าเพิ่นเอามันมาขาย
ตาย
แอน
อ๋อดู
รถใหญ่ไปได้บ่ไอ้
ได้
อ๋อ
ได้เนาะเครื่องคุณแล้วก็เข้าน้ำขึ้น
น้ำขึ้นบ่
โอ
ขึ้นไป้ไกล ของเรื่องนี้บ่
บ้าน
บ้านบ่
โอ้
ชื่อเขา
มาจากบ้านใดดิ
มาแต่เชโน่พุ่น
สวรรค์เขต
ได้แล้วบ่เบอร์ได้แล้วบ่เบอร์เขามาเอาเขาเขา
ยังเลยไอ้
บ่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  มีโทรศัพท์ บ่มีเบอร์วะ
มีมีคนมาเอาทางหากบ่นี่
เออโทรหาในบ้านเรา
โอ
เราที่เข้าพุ่นหรือเปล่า
้ แม่นแม่
พอมันไกลเติบได้หน่อย
ตามรับ
ป้าดย่างสามลัก
อ้างเขา
บ่ได้เนาะยางเนาะ
เอ
เออได้แล้ว
โอ้ยยางฮอดเลยเนาะ อ๋อ
อย่างก็ไปสามลัก
น้ำใส่น้ำเนาะโทรศัพท์ผมอยู่
โอ้ป้าป้าอี
แน่ไม่ต้องปลา
แม่น
เรื่องเรื่องบุญแล้วเรื่องอันนี้เขาขว้างเลย เรื่องควัดในตอนที่นี่ หน้าไปเสียงเนาะ ข้าวธรรมดา
แม่น
ปลาลำบากได้เนาะ
โอ้
โตหาในบ้านเจ้าว่า มาเอา
ขี่รถ อ่าตอกตอกเนาะ รถไทยพี่น้องเลย <laughs> ยินขาวพี่น้องเนาะ ขาวงามขนาด จอดนี้ไว้ โอเค
เดี๋ยวจะในซื้อ
ครับ
ซื้อข้าว
โอ้
เข้าเนื้อปี
หน้าที่เขาบริเวณใส่ใส่โทรศัพท์
อันนี้นี่ งามเลยหินเนาะ ขาว ได้บ่ได้บ่ เฮ้ย เอา
เอาปะ ได้ปะ ปะไปก่อนได้ปะ อืม
ตาย
เอารถเอารถออกมา เรือเบียดเบียดพี่ปะ
ไอ้ย่างเองมันน้ำ
ก็เลยเอาเครื่องเด้อ
ไป ไปเอาเครื่องเลย
สามกิโล
ย่างในขา เล่าเลยเตอไปยักขันย่างเลย <laughs>
เอาแซน วันนี้เราจะรวย วันนี้เราจะรวย
ยังไง
กินข้าว
เจะอยากเมื่อบ่
เดี๋ยวมาไว้เบอร์
อืม อ๋อ
เออ
เอาปลาให้เอาปลาไปเข้ามาในก่อน
ไปไหนก่อนได้
นะจะเอา
นี่
เอาไว้ในลูกอะไรบ่
โอ้ เครื่องของไม่แต่ขี้ฝุ่นพี่น้องเนาะ ลุยขี้ฝุ่นมาดิ
เอาโอเคชันเนาะ
อืม
อ่าจากใดก็สิหิวเครื่องหิวของ
แม่น
ข้ามไปภาคนั่นก่อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าคลิปนี้ทางบอต้าเองก็ อ่าเนาะอ่าถ่ายมายาวพอสมควรแล้วเนาะพี่น้องเนาะก็สิได้ขอตัวจบคลิปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะจังใดก็ขอกราบขอบคุณขอบใจขอบคุณขอบคุณหลายๆพี่น้องเนาะที่เข้ามาเบิ่งมาชมแล้วก็บ่กดข่าวโฆษณา วันนี้ก็ติดตามมานำทางพระอาจารย์เนาะอ่ามาบ้านนาฮีพี่น้องเลยมาแจกจ่ายกระต้มขนมเนาะมาเยี่ยมมายาม อ่าพี่น้องทางฝั่งนี้เนาะพี่น้องเนาะ อ่าก็ ฮะ เออก็จะได้เอาเครื่องของ
อืม
อ่าพูดแล้วกลับไปในหมู่บ้านพูดแล้ว
เมื่ออันนี้น่ะ
ฮะ บ่ข่อยบ่ได้เอามือเนาะเขาเอามาอ้างบ่แสน <laughs> อ่าสามลักสามกิโลพี่น้องเนาะอ่า ก่อนสิฮอดหมู่บ้านพี่น้องเลยเอาโอ
ไอ้สิเอาตัวนั้น
เออเด้อ
ต้องเอา
เคเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น
ผู้ใดผู้หนึ่งแบกไว้เนาะ
สบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบาย